จอร์จินโญ่ปีแห่งชัยชนะกับการคว้าแชมป์2รายการใหญ่ในปีเดียว
สวัสดีครับพบกับผมเอกรัฐเจ๊งทุกทาง ทำอะไรก็เจ๊งขายของก็เจ๊งเจ๊งทุกอย่าง แล้วละวันนี้ข่าวกีฬามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ
จอร์จินโญ่ปีแห่งชัยชนะกับการคว้าแชมป์2รายการใหญ่ในปีเดียวใกล้เข้ามาเรื่อยๆสำหรับรางวัลสุดยอดนักเตะแห่งปีบัลลงดอร์ 2021 เป็นรางวัลที่มอบให้แก่นักฟุตบอลที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปีโดยนักฟุตบอลคนนั้นต้องเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลสังกัดยูฟ่าจึงจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนี้ โดยล่าสุดจันฟรังโกโซล่าพูดถึงบัลลงดอร์ 2021 ไว้ว่าโดยปกติแล้วบัลลงดอร์มักจะมอบให้กับกองหน้าหรือไม่ก็ตัวรุกที่ยิงได้เยอะแน่นอนเรากำลังพูดถึงเลโอเมสซี่ที่ทำสิ่งที่สุดยิ่งใหญ่ให้กับทีมชาติเป็นครั้งแรกนั่นคือการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โกปาอเมริกาแต่อย่างไรก็ตามหากเขามอบรางวัลนี้ให้กับจอร์จินโญ่มันก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้วเพราะว่าการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการคว้าแชมป์ยูโรในปีเดียวกันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและล่าสุดจอร์จินโญ่ตอบเรื่องโอกาสคว้าบัลลงดอร์จอร์จินโญ่แสดงความเห็นถึงประเด็นที่ตัวเขาตกเป็นข่าวมีชื่อลุ้นคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้มิดฟิลด์เชลซีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นไม่ว่าจะในระดับสโมสรหรือทีมชาติเจ้าตัวเป็นแกนหลักพาสิงห์บลูคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกับผลงานกับอิตาลีที่มีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์ยูโร 2020 ได้เป็นผลสำเร็จหลายฝ่ายตั้งข้อถกเถียงกันว่าจอร์จินโญ่ที่ก้าวขึ้นติดทีมชาติอิตาลีมีโอกาสคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้แต่ทว่าจอร์จินโญ่ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวจอร์จินโญ่ให้สัมภาษณ์ว่าเราทุกคนมีความฝันครับจอร์จินโญ่กล่าวเริ่มแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์การตัดสินในหลายอย่างถ้าพูดถึงเรื่องพรสวรรค์ผมรู้ตัวเองดีว่าผมไม่ได้เจ๋งที่สุดในโลกแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการคว้าทรอฟฟี่ผมว่าในฤดูกาลนี้คงไม่มีใครได้มากไปกว่าผมผมจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเดโนเมสซี่เนย์มาร์หรือคริสติโนโรนัลโดได้อย่างไรกันพวกเขามีแนวทางการเล่นที่ต่างไปจากผมสิ้นเชิงเลยแต่ผมขอย้ำนะครับมันขึ้นอยู่กับเกณฑ์สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนบัลลงดอร์หลักๆแล้วมี3ข้อได้แก่ 1. ผลงานส่วนตัวและผลงานส่วนรวมในปีนั้น 2. ผลงานตามระดับการแข่งขันที่นักเตะคนนั้นลงเล่นและพฤติกรรมโดยรวมทั้งในและก็นอกสนาม ส่วนข้อที่ 3 คือเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลของผู้เข้าชิงรางวัลวงเล็บไว้ว่ากรณีนี้เปรียบได้กับอิทธิพลและความเป็นผู้นำหรือปัจจัยที่ไม่มีค่าตัวเลขและสถิติมาวัดเป็นต้นจากเกณฑ์การให้คะแนนดังกล่าวในมุมมองของแฟนๆคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของจอมทัพอัสซูรี่ที่มีช่วงเวลาที่ดีทั้งกับสโมสรและก็ทีมชาติเจ้าตัวมีโอกาสได้ไต่ตองถึงเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนี้ไม่ว่าจะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าแชมป์ฟุตบอลยูโรซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันซึ่งส่วนตัวของจอร์จินโญ่ก็ยอมรับว่ามันยากที่จะอธิบายออกมาครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวของผมมากๆเลยมันคือความฝันที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวผมและมันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดกับการทำฝันเหล่านี้ให้สำเร็จมันเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากเราทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นฤดูกาลที่ดีของทุกๆคนที่มีส่วนกับความสำเร็จนี้ ผู้จัดการทีมทูเคิลเข้าใจถึงคุณลักษณะของตัวผมเองและบอสบอกว่าอยากให้ผมเล่นแบบไหนผมพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดเพื่อทีมในทุกๆเกมตอนนี้ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วครับที่จะได้เห็นแฟนๆกลับมาชมเกมอีกครั้งในฤดูกาลหน้าเพราะมันเป็นเรื่องแปลกที่ลงเล่นโดยไม่มีแฟนบอลเข้ามาชมเราอยากให้แฟนๆกลับเข้ามาให้กำลังใจทีมกันอีกครั้งและผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นแฟนบอลกลับมาในสนามอีกครั้งด้วยฟอร์มการเล่นที่สุดยอดของเขากับการคว้าแชมป์ถ้วยใหญ่2รายการภายในปีเดียวนั้นจะสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์เหมือนฟลาวิโอ คานาวาโรที่ทำได้ในปี 2006 โดยเขาเป็นนักเตะกองหลังเพียงคนเดียวได้หรือเปล่าหรือกับการที่ลูก้าโมดริชคว้ารางวัลบัลลงดอร์ 2018 เหนือโรนัลโดและก็เมสซี่ในรอบ 10 ปีก็ต้องอย่าลืมว่าฟอร์มการเล่นของลีโอเมสซี่ในการคว้าแชมป์โคปาอเมริกานั้นโดดเด่นจนสื่อหลายสำนักต่างลงความเห็นว่าเมสซี่น่าจะเป็นคนที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ไปครองต้องคอยติดตามกันว่าความฝันของจอร์จินโญ่จะยังคงเป็นความฝันต่อไปหรือว่าความฝันของเขาจะเป็นจริง แฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอ
ข่าวกีฬากับคุณเอกรัตน์เจ๊งทุกทางสำหรับวันนี้จบแล้วนะฮะในคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตวงการฟุตบอลระดับโลกกันที่นี่ลุงยามเล่าข่าว